โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ที่ผมภูมิจะเป็น AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแอบบอกเพื่อนๆแล้วกันนะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีตัวละครที่โดนปรับมาใหม่เนี่ยครับให้เรียกได้ว่าเก่งแบบตัวบั๊กเลยดีกว่านะครับตัวละครตัวนั้นเนี่ยน่าจะโดนปรับมาตอนที่อัปเดต patch ล่าสุด แล้วผมนึกว่ามันไม่ได้มีอะไรปรับมาใหม่ แล้วคราวนี้ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นคลิปจัดในส่วนตัวของทีมใช่ไหมครับ แล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยลูฟี่มันเก่งแปลกๆว่ะนะครับผมก็เลยไปอ่าน skill มาใหม่เพราะเพราะว่า top เซิร์ฟเขาก็ใช้กันอะไรประมาณนี้แล้วผมก็เลยลองไปอ่านมาใหม่ดูอะไรประมาณนี้แล้วกลายเป็นว่าไอเชี่ยตัวแม่งโคตรโกง ต้องบอกก่อนว่าลูฟี่เนี่ยเป็นตัวละครที่เติมครั้งแรกเนี่ยจะได้ตัวของเขามา แต่ว่า skill เนี่ยไม่ค่อยน่าเล่นไม่มีใครใช้เลยในช่วงแรกนะครับแล้วช่วงหลังๆเนี่ยที่โดนปรับมาเนี่ยกลายเป็นว่าคนฮิตใช้กันเยอะมากนะครับบางคนเนี่ย อัพไปดาวมีกรอบเลยนะครับบางคนก็อัพไปดาวมีกรอบนะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยผมมองว่าลูฟี่เนี่ยตอนเนี้ยมันเก่งแปลกๆถามว่าทำไมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับลูฟี่ตอนนี้จากปกติการโจมตี ultimate ของเขานะครับถ้าเป็นครั้งก่อนโจมตีศัตรูทั้งทีม หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์และจะลด damage ของอีกฝ่ายลง สิบเปอร์เซ็นต์ครั้งนี้นะครับเปลี่ยนใหม่ครับอ่าอ่าจะโจมตีศัตรูเนี่ยนะครับอ่าแก่ศัตรูเนี่ยสามคนที่ถูกสุ่มพูดง่ายๆคือการโจมตีเนี่ยจะเป็นการสร้าง damage จาก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้โจมตีศัตรูทั้งทีมแล้วเป็นสุ่มโจมตีศัตรูสามคนนั่นเองนะครับทำให้เป้าหมายติดเลือดไหลและแต่ละรอบจะสร้าง damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นานสอง turn พูดง่ายๆคือลูฟี่คือแม่งเป็นสาย damage เลยจาก damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเข้าใจไหมแล้วเปลี่ยนจากลด damage อีกฝ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือแม่งโคตรง่อยเลยเพราะว่ามันมีไอ้หมูลด damage อีกฝ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอ่ะเข้าใจไหมกลายเป็นสร้าง damage ติดเลือดไหล damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเองอันนี้ยังไม่ได้โกงเท่าไหร่ครับไปดู passive ใหม่ passive ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ passive ตัวนี้เนี่ยแต่ก่อนเป็นการโจมตีธรรมดาเนี่ยจะดูดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะการโจมตีธรรมดาเท่านั้นไม่นับ ultimate นะครับแล้วก็จะบวก damage ของตัวเองเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นจนสิ้นสุด turn แค่นั้นเลยไม่มีอะไรแต่ครั้งนี้ครับ เป็นการโจมตีศัตรูแนวหน้าก็คือถ้าอีกฝ่ายมีสองตัวก็โจมตีสองตัวถ้าอีกฝ่ายมีสามตัวก็โจมตีสามตัวนะครับแล้วทำให้อีกฝ่ายติดเลือดไหลแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ turn นะครับพูดง่ายๆคือไอเนี่ยแม่งกลายเป็นตัวตีบอสเฉยเลยกลายเป็นตัวตีบอสผ่านด่านเนื้อเรื่องอีเวนต์ลงหอคอยแม่งลงได้หมดเลยเพราะว่าลูฟี่แต่ก่อนเนี่ยตีบอสไม่ดีครับเพราะว่า skill มันง่อยมากอ่ะลงผ่านด่านได้หอคอยได้ตีอีเวนต์ได้แต่ลงบอสไม่ได้แต่ครั้งนี้สอง skill skill ultimate กับ skill passive เนี่ยคือตีศัตรูเลือดไหลกลายเป็นว่าเป็นตัวตีบอสเฉยและทีเด็ดที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ skill bug ครับผมมองว่ามัน bug เลยเพราะว่าอะไร passive อันที่สามครับเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นครั้งก่อนจะเพิ่มแค่นี้แต่ครั้งนี้ buff มาเมื่อหน่วยพันธมิตรอื่นๆก็คือพันธมิตรเราเนี่ยก็คือตัวอื่นนอกจากลูฟี่สี่ตัวเนี่ยนะครับปล่อย skill หรือโจมตีธรรมดานะครับจะเพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ และอัตรา critical สามเปอร์เซ็นต์ ให้ราชาหมวกฟางจนสิ้นสุดการต่อสู้ ไอเชี่ยตอนแรกผมก็งงว่าเฮ้ยทำไมลูฟี่มันโจมตีแล้วมันเด้งพลังโจมตีบวกอัตรา critical บวกขึ้นมาทุก turn วะเพราะว่าตอนนั้นอะตอนตอนที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ผมเอาลูฟี่ไปลงแล้วลูฟี่แม่งเด้งพลังโจมตีเด้งพลังโจมตีเอ้ามันมี passive แบบนี้ด้วยเหรอวะตอนแรกผมก็งงไงแล้วแม่ง stack ได้ไม่จำกัดไอ้เหี้ยกูถามจริงกลายเป็นว่ามันเป็นตัวตีบอสอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นบอสกิลบอสรายวันบอสรายสัปดาห์เนี่ยมันดีที่สุดเลยครับเพราะว่ามัน stack damage เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆดีกว่าลิงอีกลิงเนี่ย damage แรงก็จริงครับแต่ลูฟี่เพิ่ม damage ได้เรื่อยๆไงเพิ่มอัตรา critical ได้เรื่อยๆเข้าใจไหมแล้ว skill ของมันคือติดเลือดไหลสองอันเพราะฉะนั้น damage ของมันเนี่ยพุ่งกระฉูดแน่นอนครับเพราะว่าทุกการโจมตีของเขาเนี่ยคือมันจะมี damage ธรรมดาและ damage เลือดไหลเข้าใจไหมแล้ว damage เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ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 ไม่มีเพดานอ่ะไอ้เหี้ยตัวแม่งโกงแล้วก็ passive อันนี้คือเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือเมื่อพลังชีวิตเหลือต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่าอัตราพลังความโกรธเนี่ยหรือว่าเกจ ulti เนี่ยจะเต็มหลอดทันทีเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วหนึ่งร้อยหน่วยนะครับแล้วก็การโจมตีทุกอย่างของเขาไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาหรือว่าการโจมตีใช้ ulti เนี่ยจะดูดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้อันนี้คือเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแม่ง buff อันนี้มาอีกนี่คือกูบันเทิงเลยมันเปลี่ยนหนึ่ง สอง สาม skill ใหม่หมดเลยครับโกงมากเดี๋ยวผมไปให้ดูว่าเฮ้ยมันเป็นตามที่ผมพูดจริงหรือเปล่าสังเกตลูฟี่ครับลูฟี่ทุกครั้งที่เพื่อนโจมตีนะครับแม่งบวกอัตรา critical บวกอัตรา critical บวกอัตรา critical เห็นไหมพลังโจมตีอัตรา critical พลังโจมตีอัตรา critical พลังโจมตีอัตรา critical ดูดิไอ้เหี้ยแสดงว่า turn หนึ่งมันเพิ่ม damage ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะดูดิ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 มันจะไม่ติด cri ได้ไงวะเข้าใจไหมดูดิดูดิอืออะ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 ดูดิดูดิเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนโจมตีมันบวกอัตรา critical บวกพลังโจมตีบวกอัตรา critical บวกพลังโจมตีบวกอัตรา critical พลังโจมตีคือแม่งไอ้เหี้ยกูถามจริงลูฟี่มึง bug แล้วเพื่อนคือมันไม่มี stack ด้วยไงมันไม่คือมันทับซ้อนได้ไม่สิ้นสุดอะกลายเป็นว่า turn หนึ่งมันบวก damage เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเพื่อนมีสี่คนใช่ไหมบวกอัตรา critical เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโจมตีประมาณสี่รอบแม่งก็ติด cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเข้าใจไหมแถมไอตัวเนี่ยนะครับไอตัวไอวูคองเนี่ยนะครับยังทำให้อีกฝ่ายได้รับ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็ไอตัวเนี้ยนะครับทำให้อีกฝ่ายติดอ่าอัตราลดเกราะเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นลูฟี่ตีแรงมากตอนแรกเนี่ยผมให้ tier ของอ่าไอตัวนี้นะครับอ่าตัวของฮาร์ลีควินเนี่ย ดีกว่าลูฟี่แต่คราวนี้ปรับใหม่มานี่เผลอๆลูฟี่แม่งอันดับหนึ่งเลยนะครับลิงอาจจะเป็นอันดับสองแต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังแนะนำให้ทำลิงเพราะว่าลิงเนี่ยมันสามารถแทงบอสได้แทงบอสตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ไปแทงบอสตัวนี้ได้นะครับเป็นตัวรับตีนได้อะเพราะว่าลิงมันมีอมตะมันมีสร้างโล่จาก damage ของเขา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะพูดง่ายๆคือตัวละครที่มีอมตะเนี่ยแล้วตัว damage มันแรงอ่ะมันยังเป็นตัวละครที่น่าปั้นอยู่ดีนะครับแต่ว่าลูฟี่เนี่ยถ้ามันมาเจอตัวละครที่เก่งกว่ามันเนี่ยโดนโจมตีเปี้ยงเดียว อาจจะตายได้เนี่ยกลายเป็นว่าลูฟี่เนี่ยอาจจะไม่มีประโยชน์นะครับในการลงด่านถ้าเจอตัวละครที่ดีกว่าตัวเองมากๆนะครับแต่อย่างที่บอกถ้าตัวละครของเขายื้อได้เลือดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขา ultimate ทีเดียวเลือดเต็มนะครับแล้วก็ damage แรงขึ้นด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วมัน stack damage ได้ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะลูฟี่จะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าต้องเอาลูฟี่มายืนข้างกับลิงให้ลิง tank damage ยังไงก็ต้องมีลิงครับแนะนำว่าลิงเนี่ยควรปั้นเป็นตัวแรกหรือไม่ก็ลิงปั้นก่อนแล้วก็ลูฟี่ตัวที่สองเลยตอนแรกเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นอ่าในส่วนตัวของไอ้แบทแมนหรือไม่ก็ชูเทโรจินะครับนะแต่คราวเนี้ยลิงลูฟี่แล้วก็ชูเทโรจิไอตัวแบทแมนเนี่ยเอาเป็นแค่ตัว damage รองที่เอามาช่วยเราเฉยๆถ้าผมรู้ว่าลูฟี่ปรับมานะผมไม่ยัดไอตัวแบทแมนเนี่ยจนดาวมันเป็นสีส้มห้าดาวเลยนะผมจะเอาไปยัดให้ลูฟี่เป็นดาวแดงเหมือนไอตัวลิงแล้วก็ปั้นแค่สองตัวเนี้ยรัวๆเลยนะครับเชี่ยมึงโกงมากผมบอกเลยนะต้องมีการจัด tier list ใหม่แล้วนะครับราชาหมวกฟางถามว่าทำไมมันถึงปรับมาใหม่เพราะว่ามีคนใช้ด้วยและแล้วก็อย่างหนึ่งคือมันเติมครั้งแรกได้ลูฟี่เติมครั้งแรกเนี่ยได้ลูฟี่เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าถ้าลูฟี่ไม่เก่งก็ไม่มีคนเติมแม่งก็เลยปรับมาโกงชิบหายเลยครับคราวนี้คือโกงบันเทิงเลยอ่ะบันเทิงแบบบันเทิงจัด stack damage สังเกต <laughs> ไม่มีที่สิ้นสุดเลยผมงงว่าเอาลูฟี่มาทำไมมัน stack damage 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 คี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 รัวๆวะอ๋อเฮียโดนปรับมาใหม่มึงโกงเพื่อนนะหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านตัวละครใหม่เผื่อมีตัวละครโดนปรับมาใหม่เหมือนลูฟี่แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ